5 ซีรีส์จีนแนวตั้งมาใหม่ สนุกแซ่บจนหยุดดูไม่ได้เลยค่ะ 1. คู่รักปีศาจเรื่องนี้แซ่บมากค่ะ พระนางโดนน้องสาวของนางเอกเนี่ยขโมยถุงยางใช้แล้ว เพื่อมาทำให้ตัวเองได้ท้องกับพระเอกนะคะ จนพระนางชีวิตพังตุยทั้งคู่ แต่นางเอกของเราค่ะ ก็ได้เกิดใหม่เพื่อมาแก้ไขเรื่องราวอีกครั้ง งานนี้นางเอกฟาดกลับแก้แค้นแบบฉ่ำเลยจ้า 2. ดั่งใจเริ่มต้น เมื่อลูกเศรษฐีเสเพลขอเปย์นางเอกเพื่อให้มาเป็นเด็กของตัวเอง แต่วันหนึ่งเขากลับล้มละลาย กลายเป็นหนุ่มตกอับ ส่วนนางเอกค่ะ กลายเป็นท่านประธานสาวสุดเลิศงานนี้นะคะนางเอกก็เลยขอเปย์กลับแบบจึ้งๆ จนพระเอกทั้งอึ้งทั้งทึ่งเลยทีเดียว 3. จังหวะหัวใจให้พบรัก นางเอกคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับชายแก่ แต่ลูกสาวของเธอเดินไปตามหาพ่อเพื่อให้มาช่วยแม่ คือพระเอกเรื่องนี้นะคะ เป็นมหาเศรษฐีที่ทิ้งนางเอกไปเพราะเข้าใจเธอผิด นี่จึงเป็นโอกาสค่ะในการที่พระนางเนี่ยจะได้กลับมารักกันอีกครั้ง 4. ยอดบอดี้การ์ดทะลุมิติ เมื่อบอดี้การ์ดสาวสุดแกร่ง ตุยในหน้าที่ แล้วได้ข้ามมิติไปในยุคโบราณ กลายเป็นคุณแม่ลูกสี่ค่ะ ที่ตุยหนุ่ยมาก จากภารกิจสุดโหดกลายเป็นภารกิจปกป้องครอบครัว แถมได้สามีสุดหล่อไปโดยปริยายค่ะ 5. เขามาจากดวงดาว พระเอกคือเศรษฐีหนุ่มค่ะ ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางเอกจนนางเอกท้อง แต่เขากลับไม่รู้และคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงอย่างว่า จึงทำให้ทั้งคู่นะคะ ต้องพลัดพรากกันหลายปี คือนางเอกเรื่องนี้ลำบากมากค่ะ ลูกก็ป่วย จนในที่สุดนะคะ พระเอกก็ได้รู้ความจริงค่ะ ก็เลยออกโรงปกป้องนางเอกโอบอุ้มครอบครัวด้วยความรัก โดยทั้ง 5 เรื่องนี้สามารถรับชมได้ทาง True ID นะคะ คือตอนนี้เนี่ย True ID เขาเอาใจคนเวลาน้อย ด้วยซีรีส์จีนแนวตั้ง short drama ถ่ายดูได้แบบฟินเวอร์เลยค่ะ ที่สำคัญนะคือมีทั้งแบบซับไทยและพากย์ไทยเลย มีหลายเรื่องหลายแนวสนุกสนุกทางนั้นค่ะ และไม่ต้องกลัวจบตอนแบบช็อต feel นะ เพราะแพ็คที่นี่ราคาดีสุดๆ เพียงอาทิตย์ละ 99 บาท แบบรายเดือน 379 บาท และถ้าเป็นลูกค้า True d t a c นะคะ เหลืออาทิตย์ละ 89 บาท แบบรายเดือนเหลือ 349 บาทเองค่ะ